ลูกหนึ่งขวบห้าเดือนใกล้จะไปฉีดวัคซีนแล้ว ช่วยแนะนำยาแก้ปวดลดไข้เป็นตัวไหนดีคะที่ดีๆเลยค่ะ เอ่อปกติแล้วนะคะ เด็กนะคะ ไม่ว่าจะปวดจะไข้เนาะแนะนำเบื้องต้นนะคะสำหรับเด็กทุกๆคนเลยก็คือพาราเซตามอลซึ่งพาราเซตามอลค่ะ โดยปกติแล้วเราจะกินเวลาน้องมีอาการปวดหรือมีไข้เราจะไม่กินกันเนาะไม่กินกันไว้ก่อน แล้วถ้าถามว่าตัวไหนดีจริงๆแล้วยาเกือบทุกตัวค่ะ มันจะมีมาตรฐานในการรับรองก่อนที่จะออกมาเป็นยาอยู่แล้วว่ามันสามารถมีประสิทธิภาพในการลดไข้ได้อย่างนี้ขอเพราะตัวยาเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือรสชาติของแต่ละบริษัทจะต่างกันค่ะคุณแม่ ซึ่งทั้งนี้มันแล้วแต่เด็กแต่ละคนว่าชอบแบบไหน โดยปกติถ้าน้องที่กินยายากๆหน่อยเภสัชอ้อมก็มักจะแนะนำตัวที่แบบเอ่อรสชาติออกหวานออกอร่อยนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหวานอร่อยมันนับจากไหน <laughs> นับจากตัวเราชิมเองกับลูกเราชิมเองอย่างนี้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเด็กคนไหนกินยาไม่ยากอยู่แล้ว กินตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่อยากป้อนให้ลูกปริมาณมากก็ไปเลือกตัวพาราที่ความเข้มข้นสูงเป็นพาราดอกอย่างนี้ดีกว่าค่ะ พาราดอกปุ๊บก็จะกินปริมาณน้อยๆ แต่มันจะมีความขมนิดๆนะคะ